ดูมันคิดเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันหายบ้าแล้ว ตอนนั้นมันเลเลียขึ้นสมองเปล่าไม่รู้ มันก็ยังไปยกมือไหว้ผมนะ จำหน้ามันไม่ค่อยได้บอกนายผมสมชายครับออกคุกมาแล้วครับติดไป18 ปี นะฮะ17 ปี ก็ไปยกมือไหว้ อย่างผมเนี่ยก็เป็นไม่ได้ชั้นเชิงทันเขาคำพูดคำจาทันเขา แต่มันกลัวจะทำให้สถานการณ์รุนแรง จะทำให้สถานการณ์รุนแรงก็จะเอาผมไป นะครับมันจะรุนแรงขึ้นโดยยังไม่ได้พูดคุยเลย แค่เขาเห็นหน้าว่าเฮ้ยมาแล้วไอ้เรวัชมารถไฟฟ้ามหานครแล้วเนี่ยเขาคิดเตลิดเปิดเปิงไปทั้งที่ผมเนี่ยเป็นคนจิตใจดีนะมา กูอยากจะมาดูตึกรถไฟฟ้าหน่อยผู้ว่าทำงานห้องไหนวะรัฐมนตรีจะมาไหนนะแม่นคิดแล้วก็ยกเลิกแผนการไปเลย นะครับมันคนจะมองผมไปในแง่ร้ายอย่างนั้นนะ มา